สวัสดีค่ะมีคนถามมามากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายลดน้ำหนักการดูแลหุ่นเลยของพิมนะคะเนื่องจากว่าครั้งล่าสุดที่ไปงานมานี้ถ่ายรูปมาแล้วมันดันออกมาดูดีมากเลยนะคะถ้าอยากทราบว่าพิมทำอะไรยังไงบ้างคะเอาคร่าวๆก่อนนะคะติดตามชมในวิดีโอนี้ได้เลยค่ะอย่างแรกกันก่อนเลยนะคะคือในทุกๆวันเนี่ยพิมจะจดนะคะว่าน้ำหนักของตัวเองคือเท่าไหร่พิมจะชั่งและพิมก็จะใส่ลงในแอปนะคะพิมทำกระบวนการแบบนี้มาตั้งแต่พิมเรียนมหาลัยค่ะคือเรียกว่าประมาณสิบหกปีมาแล้วนะคะแต่ก่อนนี้ก็ใช้วิธีกระดาษ
เอาอย่าง
เอ สี่ แล้วก็ตีตารางเลยนะคะแล้วก็เขียนทุกๆวันตอนเช้าชั่งแล้วก็จดไว้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะกระดาษก็เรียกว่าเป็นปึ้งค่ะเพราะว่า สามสี่ เดือนก็คือหนึ่งแผ่นปีนึงก็จะประมาณ สามสี่ แผ่นนะคะเก็บมาเป็นแบบสิบปีอะไรแบบนี้ก็จะแบบเปิดย้อนกลับไปดูได้นะคะว่าตัวเองเคยน้ำหนักหกสิบกว่าด้วยอะไรประมาณนี้นะคะก็จะจดลงแบบนี้แต่ก่อนนี้เนี่ยนะคะพิมพ์ถึงขั้นว่าวัดสัดส่วนต่างๆด้วยนะคะทุกครั้งที่ชั่งน้ำหนักแล้วก็จะมีการวัดสัดส่วนด้วยแต่ว่าพักหลังนี้ก็ขี้เกียจ <laughs> เอาตามความเป็นจริงนะคะว่าขี้เกียจก็เลยเหลือแค่การจดน้ำหนักเท่านั้นนะคะเป็นการให้เรารู้ว่าเมื่อวานนี้อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะน้ำหนักขึ้นลงเหวี่ยงสวิงอย่างไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีแอปเยอะแยะค่ะที่อยู่ใน App Store นะคะที่แบบว่าคุณสามารถจะลองไปเลือกใช้ได้นะคะบางแอปก็ถึงขั้นแบบว่าจดได้ด้วยว่าเราทานอะไรไปบ้างคำนวณคำนวณอะไรอย่างนี้ให้เรานะคะแต่พิมพ์ไม่ถึงขั้นนั้นพิมพ์เอาแค่ว่าตอนเช้าชั่งแล้วก็โน้ตเอาไว้เท่านั้นเองนะคะเพื่อจะให้ทราบหลังจากนั้นเนี่ย พิมพ์เนี่ยก็พยายามควบคุมด้วยตนเองอยู่แล้วนะคะแต่ว่าหลายๆส่วนที่แบบว่ามันไม่สามารถหรือว่ามันมาถึงช่วงอายุนี้แล้วเนี่ยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่พยายามลองได้ก็ลองมาหมดแล้วนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะลงได้อีกนะคะก็มีอย่างเช่นตรงช่วงต้นขาเนี่ยพิมก็ไปทำ Vaser นะคะกับคลินิกคุณหมอเจี๊ยบที่มิเนว่ามานะคะเพราะนั้นเดี๋ยวไอ้เรื่องของ Vaser ที่ต้นขาเนี่ยพิมจะมาทำเป็นวิดีโอแยกให้ทราบเลยนะคะว่ากระบวนการเป็นอย่างไรยังไงบ้างแล้วก็ลักษณะของขาพิมพ์รูปทรงขาพิมพ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพิมพ์ได้ทานเจ้าตัว Slim Set ของที่คลินิกมิเนว่าเหมือนกันนะคะพิมพ์ทานไปเพียงหนึ่งเซตไอ้เจ้ายาตัวนี้มันไม่ใช่ยาที่กดประสาทแต่มันเป็นยาที่ไปช่วย ให้กล้ามเนื้อที่อยู่ตรงกระเพาะเราเนี่ยนะคะกับหูรูดกระเพาะเนี่ยมันแน่นมากขึ้นทำให้เวลาเราทานแล้วเรารู้สึกอิ่มเร็วมากขึ้นนะคะมันก็จะเป็นการช่วยควบคุมน้ำหนักไปในตัวควบคุมอาหารสำคัญมากๆแต่พิมก็ต้องบอกค่ะว่าหมูแตกเป็นเป็นระยะระยะก็คือแบบว่าสมมุติว่าสัปดาห์นึงเนี่ยควบคุมได้ห้าวันอาจจะหมูแตกสักสองวันคือมันก็จะแบบเกิดอาการอยากกินมันก็จะเด้งโยโย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับขึ้นมาบ้างนะคะแต่ว่าส่วนที่สำคัญมากๆที่มันยังทำให้แบบว่าเขาเรียกว่า
แน่นอนนะคะว่าการ
on track มากสุดที่จะเป็นไปได้นะคะก็คือการออกกำลังโดยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะประมาณ ห้าหก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพิมพยายามออกกำลังกายมากสุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ไม่ได้มากอย่างที่แต่ก่อนนี้เคยออกแต่ก่อนนี้เนี่ยพิมเคยแบบว่าอยากผอมมากขนาดแบบออกกำลังกายแบบหักโหมอะค่ะคือวันนึงเนี่ยลงไปเลยชั่วโมงครึ่งทั้งวิ่งทั้งปั่นจักรยานทั้งอะไรอย่างเงี้ยว่ายน้ำซาวน่าคือแบบอัดแหลกเต็มที่เลยนะคะกลายเป็นว่า หลังจากผ่านไปได้สักแค่เดือนเดียวเนี่ยนะคะก็ไม่อยากจะลงไปออกกำลังกายอีกเพราะว่าเรารู้แค่ตอนที่เรานั่งอยู่ในห้องเราก็รู้ว่าถ้าเราลงไปเนี่ยมันจะเหนื่อยมากเลยเราก็ไม่อยากจะลงไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะเพราะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยพิมพิมก็จะใช้วิธีปรับกลยุทธ์ใหม่บอกตัวเองว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยให้โควต้านะคะออกกำลังกายแค่สองครั้งถ้าเราทำได้แค่สองครั้งถือว่า ทำได้ตามเป้าแต่ถ้าเกิดทำได้มากกว่านั้นก็ถือว่าดีไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวพิมก็คือพิมจะพยายามออกกำลังกายนะคะ วันเว้นวันถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกถ้าเกิดว่าอยู่บ้านแล้วสามารถสะดวกที่ลงไปเนี่ยเพราะนั้นก็จะลงไปวันเว้นวันนะคะโดยพิมเองก็เลิกที่จะออกกำลังกายแบบหักโหมแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ก็คือพิมลงไปเนี่ยพิมก็จะให้เวลาตัวเองแค่สี่สิบนาทีบนเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะโดยเครื่องที่พิมใช้เป็นประจำก็คือเป็นเครื่องวิ่ง โดยที่พิมวิ่ง ไม่อยากจะใช้คำว่าวิ่งอาจจะใช้คำว่าเดินกระเหยาะกระแยะอะไรอย่างนี้นะคะจ็อกเบาๆแล้วกันจ็อกเบาๆนะคะคือพิมเนี่ยจะวิ่งอยู่บนเครื่องวิ่งที่ความเร็วนะคะสูงสุด <laughs> สี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะคือบางคนบอกฉันเดินห้างเดินเร็วกว่านี้เลยนะคะแต่ว่าพิมวิ่งนะคะพิมใช้ motion การวิ่งนะพิมไม่ได้พิมไม่ได้ใช้วิธีเดินนะพิมใช้วิธีวิ่งเพราะเรียกว่าในแต่ละหนึ่งช่วงเวลามีสองเท้าเนี่ยค่ะลอยออกลอยอยู่บน บนอากาศพร้อมๆกันนะคะวิ่งที่ความเร็วสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ความชันไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างก็คือพิมพ์ถือเวทนะคะขนาดครึ่งกิโลนะคะเบามากคนบอกถือทำไมครึ่งกิโลทุเรศอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรฉันจะถือนะคะทุกครั้งที่พิมวิ่งเนี่ยพิมจะถือเวทแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็วิ่งของพิมเนี่ยจ็อกเหยาะๆไปนะคะสี่ สี่สิบนาทีโดยที่ห้านาทีแรกเป็น warm up ก็จะเดินที่ประมาณสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ห้านาทีสุดท้ายเป็นสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วพิมจะ jog เหยาะๆของพิมอย่างเงี้ยค่ะแค่ประมาณสามสิบนาทีเท่านั้นนะคะแล้วก็ถือ weight เนี่ยแค่ครึ่งกิโลแต่ว่าเจ้า weight เนี้ยค่ะมันได้ผลเกินคาดนะคะตอนแต่ก่อนเคยเห็นไหมนางงามประเทศเราค่ะแกว่งแขนแบบนี้แต่ก่อนตรงนี้ของพิมนะคะโบกสะบัดพัดพริ้วเลยนะคะไม่ได้เหมือนกับนี่ค่ะ ประเทศโซนยุโรปสแกน <laughs> เขาเขาโบกมือกันแค่นี้นะคะเขาบอกว่านี่ต้องเอามืองี้แล้วก็ได้ทรงมือแล้วก็เขาบิดกันแค่นี้เปล่าประเทศชาติเรานะคะโบกกันขนาดนี้ก็ปรากฏว่าได้แขนที่ดูดีขึ้นโดยที่ไม่ได้ทำอะไรมากคือพิมใช้วิธีการ jog แล้วก็ถือ weight เบาๆเท่านั้นเองส่วนโดยส่วนตัวเนี่ยพิมไม่ได้เล่น weight อะไรแบบยกอะไรอย่างนี้มากมายนะคะพิมก็ถือว่าพิมได้ทำแล้วอะไรประมาณนี้เพราะอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าทำอะไรที่มันหนักเกินไปปุ๊บคราวนี้ก็จะขี้เกียจอย่างมากเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงฮูลาฮูปนะคะก็ในวันที่ ใจนึกอยากก็จะลุกขึ้นมาปั่นนะคะแต่ว่าพอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนที่แบบพิมพ์สัญญาตัวเองว่าจะพยายามลุกขึ้นมาปั่นฮูลาฮูปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนี่หมายว่าวันละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีไม่เกินนะไม่เกินนี้นะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ทำเยอะอีกนั่นแหละก็จะรู้สึกว่ามันเหนื่อยฉันรู้ว่าลุกขึ้นมาปั่นฉันก็ต้องเหนื่อยแล้วก็จะไม่ปั่นนะคะเพราะนั้นเนี่ยให้โควต้าตัวเองว่าปั่นแค่ยี่สิบนาทีพอนะคะก็จะปั่นในวันที่ไม่ได้ลงไปวิ่งถ้าเกิดวันไหนที่มีโอกาสได้ลงไปวิ่งก็จะไม่ปั่นนะคะเพราะรู้สึกว่ามันซ้ำซ้อนเกินไปเดี๋ยวมันจะออกกำลังกายเยอะเกินไป <laughs> มีไหมออกกำลังกายเยอะเกินไปนะคะสำหรับสิ่งอื่นๆที่พิมทำนะคะอย่างเช่น ยืนในลิฟต์ ตอนตากผ้าตอนแปรงฟันต่างๆเหล่านี้นะคะ พิมก็จะยืนกระยอกกระแยกกระยุกกระยิกของพิมนะคะจะมีการยกแข้งยกขาเป็นการออกกำลังกายไปในตัวบ้างเพราะมีคนถามมาว่าเอ๊ะแล้วตอนแปรงฟันป้าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยยืนแปรงเฉยหรือเปล่านะคะยืนแปรงไปก็เอนตัวไปเอียงตัวมาอะไรอย่างงี้บ้างนะคะเพื่อเป็นการออกกำลังกายช่วงข้างลำตัวนะคะเพื่อให้เอวมันดูเล็ก เท่าสุดที่เป็นไปได้มันคงไม่เล็กถึงแบบเล็ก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 หน่อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่พิมทำก็คือพิมเนี่ยจะพยายามเข้าห้อง steam พิมไม่ได้เข้าห้องซาวน่านะคะห้องซาวน่ามันร้อนแบบผิวแตกไปนิดนึงพิมเข้าห้อง steam ที่แบบว่ามีไอ้น้ำมาเยอะๆแล้วก็ร้อนๆโดยที่พิมเปิดความร้อนที่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศาขึ้นอยู่กับว่าวันไหนทนได้มากได้น้อยนะคะแล้วก็จะลงไปใช้ห้อง steam เนี่ยประมาณ สอง สอง สาม สองถึงสาม สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งอะค่ะก็คือประมาณสองเดือน สองเดือนสามครั้งแล้วกันประมาณนี้นะคะแล้วก็เข้าไปแต่ละครั้งเนี่ยเข้าแค่สี่สิบนาทีเท่านั้นไม่เกินนั้นก็คือว่าห้านาทีวิ่งกระโดดออกมาสิบนาทีวิ่งกระโดดออกมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่อยๆเพื่อให้แบบว่าเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ระหว่างที่พิมเข้าไปในห้อง steam เนี่ยพิมก็จะหมักผมด้วยเสมอสำหรับพวกครีมต่างๆคนถามเอ๊ะแล้วป้าทาครีมไอ้พวกครีมเซลลูไลท์ครีมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะได้ใช้ได้ทาเนี่ยพิมก็ใช้และทานะแต่พิมบอกเลยว่าณวันที่ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ช่วยตัวเองด้วยการแบบเนี่ยเอ็กซ์ไซส์เลยเนี่ยนะคะการใช้ครีมพวกนี้มันจะเห็นผลน้อยมากถึงแทบจะไม่เห็นเลยนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเสียตังค์ซื้อครีมพวกนี้มาใช้เนี่ยกรุณาออกกำลังกายผสมผสานไปด้วยนะคะพร้อมกับปรับอาหารให้ดีนะแล้วมันจะเห็นผลดีขึ้นมากๆเลยเพราะว่าเมื่อเดือนก่อนเนี่ยที่พิมพ์ไปที่อาวิยองค่ะแล้วพิมมีโอกาสที่จะไปเเขาเรียกว่าอะไรอะไปตรวจนะคะเซลลูไลท์ว่าเซลลูไลท์บนผิวหนังพิมเป็นยังไงบ้างตอนแรกเขาบอกว่ามีระดับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะคือมีทั้งหมดสี่ระดับตอนแรกพิมคิดว่าพิมต้องได้ระดับสามอะไรอย่างนี้แน่ๆเลยเพราะมันแบบเห็นชัดมากแม้กระทั่งยืนยืนแล้วมองย้อนกลับไปที่ต้นขาตัวเองเราก็เห็นเลยว่าผิวมันเป็นลอนๆนะคะปรากฏว่าตรวจออกมาได้ระดับหนึ่งนะคะซึ่งก็บอกระดับศูนย์นี่คือประมาณว่าผิวเด็กอะค่ะคือแทบจะคือไม่เห็นเลยนะคะปรากฏตรวจมาได้ระดับหนึ่งพิมแบบดีใจมากเพราะว่า ก็เลยเป็นแบบว่ากำลังใจนะคะที่แบบอีกหน่อยก็จะได้ออกกำลังกายต่อไปเพราะเรารู้ว่าพอเราทำแล้วมันแบบว่าเหมือนกับเราปลูกต้นไม้แล้วมันได้ผลออกมากินอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจนะคะนี่ก็เช่นกันพอออกกำลังกายแล้วไปตรวจเซลลูไลท์แล้วปรากฏว่าหูมันออกมาได้ผลดีเกินคาดต่อจากนี้ไปรับรองป้าจะลงไปจ็อกแล้วก็ถืออย่างนี้นะคะตลอดเลยสรุปก็คืออยากจะให้เน้นนะคะที่ความพอดีในเรื่องต่างออกกำลังกายก็ให้แต่พอดีถ้าออกเยอะมากมันก็โซมันเหนื่อยก็ไม่อยากลงไปนะคะอยากจะให้ทานอาหารให้ดีนะคะปรับให้สม่ำเสมอแล้วก็แน่นอนปล่อยหมูบ้างเป็นบางครั้งนะคะคนเรามันต้องมีบ้างอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับตัวพิมเองคือว่าพิมจะมีกางเกงแล้วก็ชุดนะคะพิมจะมีกางเกงยีนตัวหนึ่งที่แบบเอาไว้ใส่เวลาที่แบบรู้เลยถ้าเกิดดึงไม่ขึ้นเนี่ยฉันอ้วนแล้วอ้วนแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีชุดราตรีอีกหนึ่งชุดนะคะที่ใส่ไปงานแต่งงานเพื่อนครั้งที่แล้วก็คือว่าถ้าเกิดยัดชุดนี้ไม่ลงก็ให้รู้เลยนะคะว่าน้ำหนักปลิ้นขึ้นมาขนาดไหนแล้ววิดีโอนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะสำหรับคุณคุณที่อยากถามที่ถามเข้ามาว่าพิมพ์ทำอย่างไรบ้างในการดูแลรูปร่างนะคะก็ทำประมาณนี้แหละค่ะแล้วหวัง
เอาละค่ะ
หวังนะคะว่าตัวเองจะสามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเพื่อจะให้แบบว่าหุ่นดีสุขภาพดีอย่างนี้ไปนานๆนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ